จากการอภิปรายในสภาครั้งล่าสุดนี้นะครับ โอ้โห มันมีเรื่องราวที่น่าตกใจหลายเรื่องเลยที่ถูกขุดคุ้ยออกมา แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนมาก วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายเรื่องราวทั้งหมดนี้กันนะครับ ตั้งแต่อาชญากรรมข้ามชาติที่สูบเงินคนไทย ไปจนถึงข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตที่มันสั่นสะเทือนรากฐานของประเทศ เพื่อจะประติดประต่อให้เห็นเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวกัน มาลองแกะรอยเครือข่ายที่ว่านี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากตัวเลขก้อนนี้เลย100,000 ล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือมูลค่าความเสียหายมหาศาลที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ และที่สำคัญคือมันกระทบกับชีวิตคนไทยจำนวนมากโดยตรงเลยครับ ใช่แล้วครับ นี่คือจำนวนเงินที่คนไทยเราเนี่ยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปในปีเดียว แล้วที่น่าสนใจคือ ข้อมูลที่เขาเอามาเปิดในสภาเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่าเส้นทางการเงินเกือบทั้งหมด มันพุ่งตรงไปที่เดียวเลยครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชา ทีนี้คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วเงินแสนล้านนี่มันหายไปไหน ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่คอยชักใยเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่นี้อยู่ การสรุปข้อมูลครั้งนี้จะพาไปสำรวจคำตอบที่ถูกนำเสนอในสภาครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับ จุดกำเนิดของปัญหาทั้งหมด ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันชี้เป้าไปที่เดียวกันหมดเลย นั่นก็คือประเทศกัมพูชา ที่ถูกระบุว่าเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการใหญ่ของปฏิบัติการหลอกลวงข้ามชาติครั้งนี้เลย และจุดนี้แหละครับที่บอกเลยว่าน่าตกใจมาก คือเขาประเมินกันว่า รายได้จากแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยมันสูงถึง 4.6 ถึง 6.9 แสนล้านบาทต่อปี ลองนึกภาพตามนะครับ นั่นมันเทียบเท่ากับ 60%ของ GDP ทั้งประเทศกัมพูชาในปี 2022 เลยนะ คือมันไม่ใช่แค่อาชญากรรมใต้ดินอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศไปแล้ว แล้วในสภาเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาเปิดชื่อตัวเป้งๆ ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวโจกเลย ไม่ว่าจะเป็นก๊กอาน หรือที่รู้จักกันในฉายา ราชาแห่งปอยเปต คนนี้มีหมายจับของไทยอยู่ด้วยนะ ลียงพัฒน์ราชาแห่งก่อกง ที่โดนสหรัฐคว่ำบาตรไปแล้ว และคุณโต ซึ่งเป็นญาติของผู้นำกัมพูชาที่มีชื่อไปพัวพันกับกลุ่มฟอกเงิน จะเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่แก๊งอาชญากรธรรมดา แต่เป็นคนระดับบิ๊กๆที่มีความเชื่อมโยงทางการเมืองอย่างลึกซึ้ง แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นสิครับ ไม่ได้จบที่ชายแดน ปมที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือ การสืบสวนที่เขานำเสนอในสภาเนี่ย มันสาวไส้ลึกเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่มันทั้งซับซ้อนและน่าเป็นห่วงมากๆ ก่อนจะไปต่อเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับคำคำนี้กันก่อนครับ ทุนสีเทา มันคือเงินสกปรกนั่นแหละครับ ที่มาจากอาชญากรรมข้ามชาติ แต่มันไม่ได้แค่ถูกเอามาฟอกให้ขาวนะ มันร้ายกว่านั้น คือมันแทรกซึมเข้าไป เพื่อที่จะสร้างอิทธิพล ควบคุมเศรษฐกิจ แล้วก็ระบบการเมืองที่ถูกกฎหมายของประเทศเป้าหมายเลย แล้วตัวละครสำคัญที่โผล่ขึ้นมา คนที่ถูกระบุว่าเป็นเหมือนสะพาน เชื่อมทุนสีเทาจากกัมพูชา เข้ามาหาผู้มีอำนาจในไทย ชื่อของเขาก็คือเบนจามิน เบน สมิธ โอ้โห แล้วประวัติของเบน สมิธที่ถูกเอามาแฉในสภานี่ก็น่าสนใจมากครับ คือเขาพัวพันกับธุรกิจ call center มาตั้งแต่ปี 2001 โน่นเลย แล้วก็เคยถูกจับตามองเรื่องธุรกิจน่าสงสัยทั้งที่นิวซีแลนด์และไทย แต่ดูสิครับ เดี๋ยวนี้เขาไต่เต้าไปไกลมาก ถือพาสปอร์ตการทูตกัมพูชา เป็นที่ปรึกษาทางการของอดีตนายกฮุนเซนเลยนะ และที่พีคที่สุดก็คือ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังยื่นขอสัญชาติไทยอยู่ แล้วความเชื่อมโยงมันก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีก เมื่อคุณรังสิมันต์ โรมได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหา ระหว่างเบน สมิธกับนักการเมืองระดับสูงของไทย
ผมไม่แน่ใจว่าระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับเบนสมิธใครคือมือขวาและมือซ้าย แต่ที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนคนนี้เขาสนิทสนมกับรองนายกที่ชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัส
แล้วเรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ข้อกล่าวหาเนี่ยสภา มันไปไกลกว่านั้นอีก คือมีการระบุว่าเครือข่ายนี้เนี่ยไม่ได้หยุดแค่หลอกเงินคนไทยธรรมดาแล้ว แต่กำลังเอาเงินทุนสีเทาก้อนใหญ่เนี่ยแหละ มาพยายามเข้าฮุบสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ของชาติ ซึ่งนี่มันคือการยกระดับภัยคุกคาม จากเรื่องส่วนบุคคล ไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศโดยตรงเลย เขามีกรณีศึกษาที่ยกมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ก็คือการเข้าซื้อหุ้นบางจาก เริ่มจากมีกองทุนปริศนาที่บริหารโดยภรรยาของเบน สมิธเข้ามาซื้อหุ้นไป 14%จากนั้นจู่ๆ บริษัทไทยที่เพิ่งตั้งไข่ชื่อ ACE ก็โผล่มากว้านซื้อหุ้นต่อจากกองทุนและในตลาด จนแป๊บเดียวกลายเป็นผู้ถือหุ้น 20%ของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของไทย คำถามตัวโตๆเลยก็คือ เงินหมื่นล้านที่เอามาซื้อเนี่ยมาจากไหนกันแน่ เอาละครับ พักเรื่องภัยจากข้างนอกไว้แป๊บหนึ่ง เราลองหันกลับมามองในบ้านเรากันบ้าง เพราะข้อมูลในสภาเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นรอยร้าวภายในที่มันน่ากังวลไม่แพ้กันเลย เริ่มจากเรื่องที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้ เหตุการณ์โครงสร้างพื้นฐานวิกฤตกลางกรุงค่ะ ซึ่งคุณปรเมศวร์ วิทยารักษ์ สส เขาเปรียบเทียบไว้ได้แบบเห็นภาพและเจ็บปวดมากครับ เขาบอกว่านี่คือหลุมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ที่ไม่ได้กลืนกินเพียงแค่ถนน แต่กลืนกินความรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ มันสะท้อนเลยว่าความเสียหายมันไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวถนน แต่มันกัดกินไปถึงความเชื่อมั่นของผู้คน แล้วรอยร้าวมันไม่ได้มีแค่ถนนที่พังนะครับ มันลามไปถึงข้อกล่าวหาเรื่องการใช้เงินกองทุนของรัฐด้วยค่ะ มีเคสที่น่าตกใจมาก คือการซื้อตึกสีสกายของกองทุนประกันสังคม คือลองดูตัวเลขนะครับ จากราคาประเมินเดิมเนี่ยไม่ถึง 2,000 ล้าน แต่กองทุนซึ่งก็คือเงินของผู้ประกันตนทุกคนเนี่ยกลับไปซื้อมาในราคา 7,000 ล้านบาท พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนะครับ ทั้งภัยทุนสีเทาจากข้างนอก แล้วก็ปัญหารอยร้าวจากข้างใน มันก็เลยเกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นมาว่า เฮ้ย นี่มันเป็นแค่ปัญหาคนไม่ดีไม่กี่คนหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันคือสัญญาณของปัญหาเชิงระบบ ที่มันกำลังผุพังจากข้างใน และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่มาตอกย้ำภาพของปัญหาเชิงระบบให้มันชัดเป๊ะขึ้นไปอีก ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสในกระบวนการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภา ที่เป็นเสาหลักสำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติ คือข้อมูลที่เขาเอามาเปิดในสภาเนี่ย มันโชว์ให้เห็นเลยว่ารูปแบบการลงคะแนนมันแปลกๆครับ มันไม่ใช่การลงคะแนนแบบอิสระ แต่เหมือนมีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าโหวตตามโพยที่เตรียมกันมาเป๊ะๆ แถมยังมีหลักฐานแวดล้อมเองนะ อย่างการนัดกันใส่เนคไทสีเดียวกันมา อะไรแบบนี้ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหาเรื่องการฮั้วมันดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันที ทีนี้พอเจอปัญหาถาโถมเข้ามาจากทุกทางแบบนี้ ความเชื่อมั่นก็แทบไม่เหลือ ฝ่ายค้านเขาก็เลยเสนอทางออกขึ้นมาครับ เขาเรียกมันว่าแผน 4 เดือนเพื่อกอบกู้สถานการณ์ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้าน เขาให้ภาพของปัญหาใหญ่ไว้ได้คมคายมากเลยครับ เขาบอกว่า ไม่เคยมีคนไทยสักรุ่นที่เกิดและเติบโตมาในประเทศนี้ ที่อยู่ในการเมืองประชาธิปไตยเต็มใบที่มีเสถียรภาพ เครื่องยนต์ของประเทศเรา หรือระบบการเมืองกำลังฉุดรั้งเราเอาไว้ มันคือการชี้ไปเลยว่า ต้นตอของปัญหาจริง ๆ คือตัวระบบที่มันพังมานานแล้ว แล้วแผนที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ คือเขาไม่ได้จะมาเป็นรัฐบาลยาวๆนะ แต่จะเข้ามาแค่ 4 เดือน เป้าหมายมีอย่างเดียวเลย คือตั้งต้นกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อซ่อมเครื่องยนต์ที่ว่ามันพัง พอตั้งไข่เสร็จปุ๊บ ก็ยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนไปเลือกตั้งกันใหม่ ภายใต้กติกาใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ของแผนนี้ที่เขาประกาศในสภา มันยิ่งใหญ่แล้วก็ลึกซึ้งกว่าเรื่องการเมืองเยอะเลยครับ นั่นก็คือการสร้างคนไทยรุ่นแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ทั้งชีวิต โดยที่ไม่ต้องเจอกับการรัฐประหารอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันก็วนกลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ในวันที่ความเชื่อมั่นต่อระบบมันพังทลายลงขนาดนี้ ทั้งจากภัยภายนอกและปัญหารอยร้าวภายใน การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันจะสามารถเป็นจุดรีเซ็ตเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ให้ประเทศเราได้จริง ๆ หรือเปล่า